กับบรรยากาศเขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับ เช้าเช้าอากาศดีนะครับ ออกปั่นจักรยานด้วยกันนะครับ ออกกำลังกายนะครับ อากาศเย็นสดชื่นครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เย็นสบาย เขื่อนของพ่อนะครับ อันนี้เขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับ หรือเขื่อนห้วยสมงนะครับ เป็นโครงการพระราชดำริของร9นะครับ เขื่อนสุดท้ายของพ่อนะครับ เขื่อนนี้นะครับ อยู่ที่ แก่งดินสอนาดีปราจีนบุรีนะครับ ระยะบนสันเขื่อนก็ประมาณ 4.5 กิโลนะครับ ถ้าใครมาวิ่งก็ไปกลับก็ 9 กิโลพอดีนะครับ หนึ่งรอบ นะครับ เช้าๆนะครับ ออกกำลังกายกันนะครับ รับอากาศ บริสุทธิ์นะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดนะครับ ถือว่าเป็นการฟอกปอดนะครับ นะครับ วันนี้ทีมเล็บไบค์เรานะครับ 30 ลำครับ 30 ลำ นะครับ อลังการงานสร้างครับ สมาชิกทีมเราเยอะนะครับ มีประมาณ100 กว่าลำนะครับ แต่วันนี้ออกแค่ 30 ลำนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บนสันเขื่อนนะครับนี่ครับ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ หรือมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ที่เขื่อนห้วยสมงนะครับ